รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเราอ่อนแอ ถ้าเราล้ม ลูกเราก็แย่ เราแย่คนเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าลูกเราแย่ เรานั่นแหละจะเป็นคนที่ เป็นแม่ที่ ใช้ไม่ได้เลย
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจารึกไว้ในแผ่นดินกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์ค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีหลายครอบครัวที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับครอบครัวที่ดิฉันกำลังพูดถึงค่ะ เธอได้สูญเสียสามีและลูกๆได้กำพร้าพ่อ และการดูแลลูกๆทั้ง 4 คนไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่ด้วยความเป็นแม่ของเธอทำให้เธอต้องกลับลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพื่อสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่นั่นคือลูกของเธอค่ะ และบุคคลที่ดิฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้นะคะ คือคุณอรอุมาธานี เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็เดิมทีเป็นคนขอนแก่นค่ะ ก็พอดีได้รู้จักกับ สามีคนที่เสียชีวิตนะคะ พอดีพี่ชายก็เลยแนะนำให้รู้จัก ก็คุยกันไม่กี่คำเองก็ได้ตัดสินใจ ตามเข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ จากที่เราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาอิสลามเลยว่าเป็นยังไงมายังไง แล้วก็มีการปรับตัว มีการไปเรียนศาสนา แล้วก็เรียนรู้ว่าศาสนาก็ทำยังไงบ้าง เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง ก็อยู่สุขสบายสามีก็ดูแลดีค่ะ เป็นคนรักลูกรักครอบครัว ชอบพา ไปเที่ยวชอบพาไปตลาดนัดนู้นไปตลาดนัดนี้แล้วก็เวลาอยากไปไหนยก็พาไปตลอดยจะพาลูกพาภรรยาไปตลอดเลยค่ะเมื่อก่อนนี้อยู่ที่ตันยูโรนี่จะมีฟาร์มนกจะต้องกวาดขี้นกจะต้องกวาดใบไม้จะต้องเอาน้ำให้นกอะไรแบบนี้เพราะนกเป็นร้อยๆตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้เลี้ยงนกมากขนาดนั้นแล้วก็มีเวลาว่างเราก็เลย จะหาอาชีพเสริมก็เลยมาตั้งขายตรงนี้ค่ะหน้าบ้าน ตั้งขายหน้าบ้านก่อนแรกๆก็ขายนี่ก็ขายได้ค่ะ ทีนี้ก็มีคนลูกค้ามากินก็บอกเออทำไมไม่ไปขายตลาดนัดล่ะอะไรคนเยอะจะได้ขายดีอะไรแบบนี้ ก็เลยลองจะไปขายตลาดนัดตรงนู้นจะได้ขายกับข้าวขายแกงด้วยอะไรแบบนี้ยายก็เห็นด้วย
อรอุมาธานีเป็นเพียงแค่หญิงไทยพุทธชาวขอนแก่น ที่ตัดสินใจเข้ามาปักหลักใช้ชีวิตกินอยู่กับสามีชาวปัตตานี เธอได้เข้ารับอิสลามและยึดมั่นศรัทธามาโดยตลอด จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ เป็นวันที่เธอเจ็บปวดมากที่สุด เพราะเธอต้องสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก และลูกๆต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า
ก็เป็นวันที่ไปขายตลาดนัดครั้งแรกเหมือนกันวันแรกเลยที่ไปขาย ก็ช่วยกันทำกับข้าวช่วยกันทำอาหารแบบนี้แหละพอเสร็จแล้วก็ไปส่งเดี๋ยวก็พาลูกไปหมดเลยนะลูก3คนเล็กๆส่งเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวบ้านเพื่อน ขากลับมานั่นแหละ6 โมงกว่าขากลับมานั่นแหละเดี๋ยวก็โดน ลอบยิง เสียชีวิต มันเหมือนเป็นแผลเนาะสะกิดทีไรมันก็ ทุกทีถึงแม้ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนก็ ลูกๆก็ พอหลังจากที่โดนเหตุการณ์ก็จะมีลูกชาย นี่ค่อนข้างที่จะ ตกใจ อยู่ในบ้านตอนนั้นประมาณ6 ขวบได้หรือเปล่า 5-6 ขวบได้ แล้วก็ เล่นอยู่หน้าบ้านเหมือนกันก็มีวัยรุ่นเดินผ่านเดี๋ยวก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูล็อกปิดประตูหน้าต่างหมดเลยบอกให้ปิดหมดเลยแล้วเดี๋ยวก็มาแอบดูตรงนี้ว่าไปหรือยังไปหรือยัง
จากชีวิตที่เคยสุขสบายมาโดยตลอด แต่เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตลง อรอุมาและลูกก็ต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว ลูกของเธอกลายเป็นเด็กที่เก็บตัวเงียบและหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เธอจึงคิดได้ว่าถ้าเธอสิ้นหวัง แล้วลูกๆทั้ง4คนของเธอจะอยู่ได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เอง เธอจึงตัดสินใจลุกขึ้นสู้อีกครั้งด้วยกำลังใจที่ดีจากลูกและคนรอบข้างครับ
เพราะว่าหลังจากที่สามีเสียแล้วก็ เราเคว้งคว้างเหมือน เราจะหันหน้าไปหาใครอ่ะพึ่งใครอ่ะเราไม่มีญาติ เราก็มองดูลูกนั่นแหละ ลูกก็คือกำลังใจสำคัญสำหรับพี่อะนะ ถ้าเราอ่อนแอ ถ้าเราล้ม ลูกเราก็แย่ เราแย่คนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกเราแย่ เรานั่นแหละจะเป็นคนที่ เป็นแม่ที่ ใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องสู้ ลุกขึ้นสู้ เพื่อลูก
ตอนแกมาอยู่ใหม่ๆแกชอบทำอาหารมาให้อะค่ะตลอดเลยจนเรารู้สึกว่า เขามาอยู่มันทำให้บ้านเราแบบมีเพื่อนบ้านเพิ่มอีกคนนึงค่ะแล้วก็ลูกๆแกก็ชอบมาเล่นที่นี่เพราะว่าที่นี่ เราจะอยู่กันแค่4คนโดยที่ไม่มีเด็กๆพอมีกะตงมามีลูกๆมาเล่นด้วยมันก็ทำให้รู้สึกครึกครื้นนะคะพออาบอเสียช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่งานก็ไม่มีแล้วก็อยู่ในความเสียใจมันทำให้กะตงรู้สึกท้อเหมือนกัน ก็ให้กำลังใจแกแล้วก็แรกๆนั้น แกไม่มีงานทำแต่พอกะตงได้งานกะตงออกไปทำงานข้างนอกมันทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะทำไมบอกว่าถ้าแบบลูกๆไม่เมียนก็คือคนแรกที่คิดถึงก็คือกะตง
คุณผู้ชมคะชีวิตของคุณออนอุมาได้กลับลุกขึ้นสู้อีกครั้งค่ะเพราะเธอได้รับกำลังใจจากลูกๆของเธอและการช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านค่ะเธอได้ทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกๆของเธอตามกำลังที่ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถทำได้จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบกับบุคคลท่านหนึ่งค่ะที่ได้แนะนำอาชีพให้เธอและเธอสามารถทำงานเลี้ยงดูครอบครัวของเธอได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเราจะไปติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะการที่คุณออนอุมาต้องดูแลลูกๆทั้ง4คนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแต่ด้วยความรักลูกอย่างเต็มหัวใจทำให้เธอจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนั้นดีขึ้นค่ะโดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพจากความช่วยเหลือจากบุคคลท่านหนึ่งทำให้ครอบครัวของเธอสามารถยืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ได้รู้จักกับพี่อรอุมาก็พี่อรอุมาก็เริ่มจากการที่ช่วยลูกของพี่อรอุมาเอาไปไว้ที่มูลนิธิพี่ก็ชวนน้องเขามาทำกลุ่มก็นำเสนอเนาะว่าอยากจะทำอะไรกันบ้างเหมือนนำเสนอว่าพี่อยากทำนี้ไหมทำนี้ไหมอะไรเงี้ยพูดไป 2-3 อย่างพี่อรอุมาเขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำพริกนี่แหละสิ่งที่เขาอยากทำเพราะเขาเป็นคนที่ชอบทำอาหาร คือตอนนั้นพี่อรอุมาสูญเสียสามีแล้วเนาะแล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ก็ค่อนข้างจะลำบากก็เลยว่า ก็มีลูกชายของพี่อรอุมาเขาก็แนะนำให้รู้จักพี่แล้วพี่ก็ชวนเข้ามาคุยแล้วก็ สอบถามเรื่องเด็กนี่แหละค่ะว่าเด็กประสงค์ที่จะไปอยู่ที่มูลนิธิไหมแล้วคุณต้องไปยังไงติดต่อทางมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คิดว่าที่สุดค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงแกร่ง ค่ะสมกับรางวัลที่เขาได้ ค่ะพี่คิดว่าเป็นคนที่สู้งานแล้วก็ไม่ยอมแพ้และสิ่งที่เขาทำพูดกับพี่ว่าถ้าเขาไม่ลุกแล้วลูกเขาล่ะ เขามาถึงจุดนี้ได้คิดว่าสุดยอดนะคะเป็นคุณแม่ที่สุดยอดนะ
ก็ตอนนั้นไปเรียนศาสนาด้วยกันค่ะไปเรียนศาสนาก็เจอกันก็ทักทายกันก็ เดี๋ยวก็เลยบอกว่ามาชักชวนว่าจะทำงานไหมอะไรแบบเนี้ยหาเพื่อนมาแล้วก็มาช่วยกันแบบหารายได้อะไรแบบเนี้ยเสริมแล้วก็ เราคิดว่าจะทำอะไรดีอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน พี่สี่เหลี่ยมก็เลยเสนอจะทำแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม ก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหมพออย่าบอกว่าทำน้ำพริกหรือเปล่าชอบทำน้ำพริกไหมอะไรแบบเนี้ย ก็เลยว่า ดีเหมือนกันนะอะไรแบบนี้ก็ เราก็มานั่งคิดว่าทำไมถึงเป็นน้ำพริกเพราะในตอนนั้นนะตอนนั้น3จังหวัดของเรานี่ยังไม่มีใครทำก็เลยคิดว่าน่าจะมีน้ำพริกที่มุสลิมทำเองแล้วก็ขายเองมันน่าจะ ได้นะน่าจะอยู่ได้แบบน่าจะขายได้ ทำไมต้องเป็นน้ำพริกซาคูน่าซาคูน่านี้เป็นภาษาอาหรับ มัน ความหมายของคำว่าซาคูน่าก็คือรสชาติของฉันรสชาติของเราอะไรประมาณนี้ ที่พวกเราเหมือนกับชีวิตของพวกเราเนี่ยเป็นรสชาติชีวิตของพวกเราที่ ได้เจอมาที่ผ่านมาเราก็ได้มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้ออกมาเป็นรสชาติของน้ำพริกอะไรแบบนี้ค่ะ หายากเหมือนกันนะคนแบบนี้สมัยนี้ที่จะมาทุ่มเทเพราะเราก็ ยังไม่ทำงานเราก็อยู่ได้สบายๆเพราะเราคนมีตังอะไรแบบนี้แต่ทำไมจะต้อง มาดูแลมาช่วยเหลือ เหมือนกับทุกวันนี้ยอก็ช่วยเหลือคนเยอะช่วยเหลือคนมากแล้วก็เหนื่อยร่างกายยอก็ไม่ค่อยแข็งแรง เราก็ถือว่าเราโชคดีเราได้ไม่เจอคนดี เป็นคนที่ช่วยดูแลช่วย หาตลาดนู่นนี่นั่นก็ถือว่ายอแบบเต็มที่ทุ่มเทกับพวกเรามาก
กลุ่มน้ำพริกซาวกูน่าที่ได้จัดตั้งขึ้นนั้น มีสมาชิกที่เป็นทั้งหญิงม่ายจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และผู้หญิงที่ประสบปัญหาความยากจน ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นรสชาติของชีวิต ที่มีผู้คนหลากหลายมารวมกลุ่มกัน เปรียบเสมือนดั่งความหมายของซาวกูน่านั่นเองครับ
ก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบตั้งแต่ปี 47 แฟนเสียใช่ไหมแฟนก็เป็นอสอยู่ที่บ้านจวนผู้ว่าปัตตานีนี่แหละ ตอนนั้นนะกะพอดีกะนี่ไม่เคยทำงานนอกบ้านใช่ไหมแค่เป็นแม่บ้านอยู่ในบ้าน ไม่พอดีก็ไป แกนัดการประชุมที่อำเภอกะไปก็เจอกับพี่ออนอุมาแล้วพี่ออนอุมาก็ถามกะทำงานอะไรบ้างนายกชวนมาเข้าเป็นทำงานของกลุ่มไหมพี่ออนอุมาถามกะก็ดีใจกะก็ได้ทำงาน
ของพี่ก็ สามีเสียชีวิต เหตุการณ์ความไม่สงบ ก็หลังจากนั้นก็เช่าบ้านอยู่พอเขาเรียกมาประชุมพี่ก็ไปเข้าประชุมตามที่เขาเรียกนั่นแหละ แล้วก็ทีนี้กับพี่ออนอุมาก็รู้จักแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าตาว่าพี่ออนอุมานี้เป็นคนยังไงแค่ได้ยินเสียงชื่อแต่ยังไม่รู้จักว่าเป็นยังไง เข้ามาถามทีนี้ก็เข้ามาแล้วพี่ออนอุมาก็บอกว่าถ้าจะมาก็เข้ามาแล้วแต่ว่าให้เอามาอะไรเอกสารหลักฐานอะไร มาด้วยประทับใจทุกอย่างเลยพี่ออนอุมาเป็นคนที่ว่าเขาชอบช่วยเหลือพอเวลาเรามีทุกข์มีอะไรเขาก็ช่วยเหลือเขาให้ความปรึกษาไงเป็นที่ปรึกษาได้ไง
คือเรานอกเหนือจากสร้างอาชีพแล้วเราก็เป็นการช่วยเยียวยากลุ่มผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ช่วยเยียวยาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้หัวใจกลับมาแข็งแรงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ คืออย่างหนึ่งเนี่ยการที่เขามีอาชีพมีรายได้แน่นอนว่า มันก็จะนำมาซึ่งของการสร้างความมั่นคงทางด้านครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครอบครัวมีรายได้มีความมั่นคงทางอาชีพแล้วเนี่ยแม่สามารถที่จะมีเวลาให้กับลูกๆ คุณอนุมาถึงแม้ว่าจะมี เวลาอาจจะไม่มากแต่เขาก็พยายามจัดสรรที่จะยังไงก็ต้องแบบมีเวลาไปรับลูกส่งลูกจัดการชีวิตเรื่องลูกก่อนให้เสร็จเรียบร้อยเขาถึงจะมาทำงาน
นอกเหนือจากการรวมกลุ่มกันเพื่อช่วยกันสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงแล้ว สมาชิกในกลุ่มยังช่วยกันเยียวยาจิตใจ และเป็นกำลังใจให้กันและกัน ซึ่งต่างคนก็ต่างเข้าใจหัวอกของความเป็นผู้หญิงที่ต้องสูญเสียสามี ความเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เพราะการรวมกลุ่มสร้างอาชีพนี้จะช่วยให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ความเห็นส่วนตัวก็คือ ชอบ แล้วก็รักที่จะทำ เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งแล้ว ความตั้งใจที่จะจัดตั้งกลุ่มกับพี่ซิตีมาเรียมก็คือว่า เราต้องการเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้มามีรายได้ให้มีงานทำเพื่อที่จะดูแลตัวเองดูแลลูกไม่ให้ คือถ้าเราไปทำงานโรงงานไปทำงานไกลๆมันก็จะต้องทิ้งลูกมันก็จะทิ้งลูกๆต้องอยู่บ้านลำพังมีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเพราะสังคมเดี๋ยวนี้มันอันตรายเราก็เลยหาแบบ มีกลุ่มแล้วก็มีงานทำให้เข้ามาทำงานใกล้ๆบ้านอะไรแบบนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดมีงานก็ลูกก็จะได้ไปด้วย เราก็จะตั้งใจแบบนั้นเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่เราที่ว่า เราภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะทำ
คุณผู้ชมคะคุณอรอุมาธานีไม่ได้เป็นเพียงแค่ประธานกลุ่มน้ำพริกซาวกูน่าที่เธอร่วมก่อตั้งตั้งแต่แรกเท่านั้นนะคะแต่เธอยังได้มีโอกาสทำงานในเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับเธออีกด้วยค่ะและช่วงหน้าเราจะกลับมารับชมกันต่อในบทบาทหน้าที่งานด้านการเยียวยาของเธอค่ะพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะชีวิตที่ผ่านมา